สวัสดีครับ เที่ยวไปเรื่อยเปื่อยอีกแล้ว วันนี้มาชมทุ่งบัวตองที่ดอยแม่อูคอครับท่านผู้ชม แน่มาถึงแล้ว จังหวัดแม่ฮ่องสอน พอมาถึงเป็นไงครับ เห็นทุ่งบัวตองไหมครับ เหลืองอลามเลย ว้า มาไม่ใช่ฤดูของทุ่งบัวตองครับท่านผู้ชม ก็มาถึงก็มาดูใบแล้วกัน แต่ก็ยังพอเห็นนะครับเนี่ยทุ่งบัวตอง มีบัวตองเล็กๆอยู่นี่นะ ตรงข้างทางก็ยังพอเห็นนะครับท่านผู้ชม ทุ่งบัวตอง ขับรถมาเป็นพันกิโลเพื่อมาดูทุ่งบัวตองแค่เนี้ยว้า เนี่ยทุ่งบัวตองแต่ก็สวยนะครับท่านผู้ชมเนี่ย สวยงามสวยงาม ถ้าเป็นฤดูทุ่งบัวตองจริงๆก็คือช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับมันก็ถามเจ้าหน้าที่แถวนี้ โอ้เนี่ยก็จะเหลืองเต็มภูเขาเลยนะครับท่านผู้ชม แต่วันนี้มีแต่ใบเขียวๆให้ชม เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปตรงนู้นนะครับเนี่ยมีจุดชมวิวด้วยอ่ะไป เราไปกันตรงไหนดี เข้าตรงนี้ดีกว่า มาชมทุ่งบัวตอง ฮะ ท่านผู้ชมก็ รับชมไปด้วยกันนะครับเนี่ย ทุ่งบัวตองก็เนี่ยดอกก็เหี่ยวไปหมดแล้วเนี่ย นะออกดอกจะเหี่ยว มันไม่ใช่ฤดูของเขาครับฤดูของเขาคือเดือนพฤศจิกายนนี่ก็จะ บานตาเต็มทุ่งภูเขาเลย แต่นี่ไม่ใช่นะครับ เนี่ยดอกบัวตองนะครับเนี่ย ดูกันใกล้ๆเลยยังพอเห็นบ้างนะครับ เสียดายถ้า ฤดูของเขานี่ก็จะสวยงามมากกว่านี้นะครับท่านผู้ชม แน่เดี๋ยวเราขึ้นไปชมตรงนี้เนี่ยนี่จะมี หอชมทุ่งบัวตอง ถึงแม้ว่าบัวตองจะมีนิดหน่อย เราก็ตั้งใจมาแล้วนี่ เราก็ต้องขึ้นไปนี่หอชมทุ่งบัวตองก็เป็นไม้ไผ่นะครับ ขึ้นมาโอ้ข้างบนลมเย็นดีครับ นี่บอกว่าห้ามขึ้นเกิน10 คนนั่น นี่เราขึ้นมาโอ้ย จะตกบันไดแหมมัวแต่มอง นี่เดินขึ้นมาข้างบนแล้วจะเห็นทุ่งบัวตอง เต็มไปหมดเลย ถ้าฤดูของเขานี่จะเหลืองเต็ม ภูเขาเลยนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็มีนี่ ฝั่งนี้เรามองไปตรงนี้ ทุ่งบัวตองก็จะเหลืองไปหมด นี่ วิว360องศาเลยนะครับ ดูเขียวๆไปก่อนละกัน ไป นี่มี รถเจ้าถิ่นด้วยนะเขาจะขับกันอย่างรวดเร็ว แต่ก็สวยงามนะครับท่านผู้ชม สวยงามไหมครับท่านผู้ชมนี่ คล้ายๆดอกทานตะวัน นะครับแต่ว่าดอกเล็กกว่าน่าเป็นตระกูลเดียวกัน อันนี้นี่ดอกนี่คือเหี่ยวแล้วนะครับ อันนี้ก็สีเหลืองสดเลยนะครับเนี่ยสวยงามไหมครับ ทุ่งบัวตองทุ่งบัวตอง ยังพอมีให้เห็นบางส่วนนะครับเนี่ยตรงนี้ก็มี ยังพอให้เห็นยังพอมีให้เห็น นี่ก็มีทางขึ้น เพื่อขึ้นไปชมทุ่งบัวตองนะครับ แต่เราก็จะหยุด เข้านี้ก็พอ นี่ ทุ่งดอกบัวตองก็เหี่ยวไปหมดแล้ว แต่ บางช่อก็ยังเหลืออยู่ให้เห็นที่ชมเป็นบุญตานะครับ เนี่ย ทุ่งบัวตอง โน่นเมื่อกี้หอ เราขึ้นไปด้านบน อยู่ตรงโน้นนะครับ เดี๋ยวเราเดินมาทางนี้ดีกว่า ถนนข้างบนนี้ลาดยางอย่างดีเลยนะครับท่านผู้ชม ครับเนี่ย ทุ่งบัวตอง เดี๋ยวให้ดูนี่ยังพอเห็นอยู่ยังเห็นอยู่อันนี้ดอก นี่ดอกบานเล็กๆโน่นโอ้โหถ้ายังดอกเต็มนะก็จะสวยมากนะครับอันนี้ ดอกนี้อันนี้เหลือดอกเดียวเลยเนี่ย เต็ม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 นะ ครับก็สำหรับ EP นี้นะครับทุ่งบัวตอง มีบ้างไม่มีบ้างก็ตั้งใจจะมาถ่ายให้ท่านผู้ชมชมนะครับ ก็ขอจบ <laughs> การชมทุ่งบัวตองที่มี นิดๆหน่อยๆเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ นี่ตรงนี้บอกจุดเช็คอินด้วยนะครับว่าที่นี่ทุ่งบัวตองฮะทุ่งดอกบัวตองดอยแม่อูคอ แต่ตอนนี้ทุ่งดอกบัวตอง เหี่ยวเฉาไปหมดแล้วนะครับท่านผู้ชม แต่ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่เรามาดู ความสวยงามที่มีอยู่ในอดีต นะแต่ปัจจุบันก็ยังสวยอยู่ ทุ่งบัวตอง นี่เดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นดีกว่าเนอะตรงนู้นจะมีไอ้อะไรนะ หอคอย ขึ้นไปถ่ายด้านบนจุดเขาเรียกเป็นจุดชมวิว แน่ ทำสแตนขึ้นไปข้างบนด้วย ของจริงยังไม่สวยเท่ากับนี่กำแพงนี่เลยนะครับท่านผู้ชม ดูไปก็จินตนาการไปนะครับ ว่า ในอดีตที่ช่วง <coughs> ช่วงฤดูของดอกบัวตองจะสวยงามขนาดไหนโอ้เราเดินขึ้นมาข้างบนนี่ที่พื้นก็มี ดอกบัวตองดอกใหญ่นะครับท่านผู้ชมนี่ อ๋อนี่มีป้ายบอกตรงนี้ทุ่งบัวตอง นี่ แล้วถ้าทุ่งบัวตองฤดูของเขานะเนี่ยถ้ามองไปตรงนี้เนี่ย จะเห็นดอกบัวตองเนี่ยเต็มภูเขาเลยนะครับ แต่ตอนนี้มีแต่สีเขียวๆมีดอกบัวตอง บ้างเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะแต่ก็สวยไปอีกอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชม แน่ทุ่งบัวตองที่ไอ้ดอกบัวตองที่หลงเหลือไว้ให้เราชมอยู่นะ ก็ยังพอได้ชมความงามของทุ่งบัวตอง นะครับเนี่ย เป็นยังไงเป็นยังไง จินตนาการเอานะครับว่าถ้าทุ่งบัวตองถ้าดอกบัวตองเต็มทุ่งแล้วเนี่ยจะสวยงามขนาดไหน นี่เต็มภูเขานี่เลยนะครับ หลับตาแล้วให้นึกนะครับว่าเนี่ยสีเหลืองดอกสีเหลืองเต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ย ไอ้ผมนี่ก็บิ้วหน้าดูเลย ฮะ <laughs> แน่แน่ นะนอกจาก ดูดอกบัวตองนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวดูวิว360องศาไปก่อนนะครับนี่ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เป็นไงครับท่านผู้ชมครบ 360 องศาแล้ว สวยงามไหมครับ